สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้ เข้ามา หาแม่ชีที่อยู่ที่วัดหนองละครนี้นะคะ แล้วก็ถือโอกาสถ่าย ภาพสวยๆงามๆของ โบสถ์พระวิหารเก่าแก่ของวัดหนองละครแห่งนี้นะคะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2506 นะคะ สวยงามมากค่ะ ทีนี้ก็จะมีรูปปั้น องค์ พระสังกัจจาย รูปพระปางประธานพร นี่ก็รูปปั้นขององค์พระเทวทัตนะคะ นี่ก็รูปปั้นของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงกลางคือองคุลิมาน ด้านหลังนั้นก็คือ มารดาขององคุลิมานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นของ แม่พระธรณีมวยผมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือพระธาตุ เจดีย์เก่าแก่ ของวัดหนองละครนะคะ แม่พี่น้องค่ะ สวยงามมากนะคะ สบายๆแต่จะมดเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ดูค่ะ ด้านนี้ก็เป็นโบสถ์ อีกหนึ่งหลัง โบสถ์นี้ไว้สำหรับ บวชพระนะคะ ตรงนี้ นี้อีกด้านหนึ่งค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ของวัดหนองละคร ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนี้เหมือนกันนะคะ เป็นวัดเก่าวัดแก่ อีกหนึ่งที่นะคะ ตรงนี้จะมีบันไดพญานาค อยู่หน้าบันไดโบสถ์วิหารหลังเก่าแก่นี้เป็นอยู่พญานาคอยู่สององค์นะคะ ข้างบนนี่ค่ะ ที่เป็นทางขึ้นไปในโบสถ์ในวิหารหลังนี้นะคะ ตรงหน้าเข้าทาง เข้าไปในโบสถ์นี้ก็จะมีองค์ พระเจ้า ปางเปิดโลกอยู่นี่2องค์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็โบสถ์อีกหนึ่งหลัง ที่มองออกไปด้านหน้านี้นะคะ ตรงนี้สำหรับไว้บวชพระ สุภาพสตรีห้ามเข้าไปเลยนะคะ วัดหนองละครนี้สามารถมาบวชแล้วก็บวชพระได้เลยค่ะ แล้วมาตรงนี้ก็คือเป็น ต้นคูนอยู่นี่ก็มีพระอุปคุตอยู่นี่อีกหนึ่งองค์นะคะ ต้นคูนเก่าแก่เลยนะคะ ที่อยู่ภายใน หน้าโบสถ์ของวัดหนองละครแห่งนี้นะคะ เด่นของวัดหนองละครตรงนี้จะเป็นต้นแก้ว ที่ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อายุมากกว่า100 ปีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ประตูทางเข้าหน้าวัดเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่บริเวณโดยรอบภายในวัดนะคะ สบายๆใจ แจ๋มดจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูเลยนะคะ เป็นวัดเก่าวัดแก่มากๆเลยนะคะ มีประวัติ ที่ เล่าขานกันมา ยาวเลยนะคะ วัดหนองละครแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวสบายๆสไตล์แจ๋มดจะเล่าประวัติให้ฟังค่ะ ตรงนู้นก็เป็นกุฏิของแม่ชีนะคะ ตรงโบสถ์นี้สำหรับบวชพระนี่จะมีองค์พญานาคอยู่นี่ เป็นพญานาคสามเศียรนะคะ ที่อยู่ตรงบันไดโบสถ์เก่าแก่อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะคะ นี่ค่ะ โบสถ์ที่สำหรับจะบวชพระนี่จะต้องมีขันธสีมา อยู่ล้อมรอบโบสถ์เลยนะคะ เป็นที่ตั้ง ที่จะเป็นสัญลักษณ์ว่าสามารถที่ใช้สำหรับบวชพระได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพญานาคสามเศียรอยู่นี่อีก2องค์ สำหรับเดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปได้2ด้านค่ะ ตรงนี้เลยจะเป็นนักษัตรทั้งหมด เป็นราศีปีเกิด จะอยู่ตรงนี้ในศาลา ที่ อยู่ภายในบริเวณวัดนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือนักษัตรประจำปีเกิด ก็จะเรียงรายอยู่ภายในศาลานี้นะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ก็จะเป็นพระประจำวันเกิด นะคะ จะปั้นเรียงรายไว้ภายในศาลา ของวัดแห่งนี้นะคะ ที่หลวงพ่อองค์เก่าได้ จัดให้ ปั้นไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นโพ อายุ เป็นร้อยร้อยปีอยู่ภายในวัดตรงนี้อีก หนึ่งต้นนะคะ ต้นใหญ่มากคู่กับวัดหนองละครแห่งนี้เลยค่ะ เป็นรูปปั้นที่ สามารถบ่งบอกให้รู้เล่าประวัติความเป็นมาของสมัยพุทธกาลได้เลยนะคะ แฝงไว้ด้วย สัจธรรมของโลกเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ฐานพระธาตุเจดีย์ บ่งบอกให้รู้ว่าที่นี่ อยู่มายาวนาน นับพันปีเลยนะคะ พระธาตุเจดีย์วัดหนองละครค่ะ นี้ได้เข้ามาข้างใน โบสถ์วิหารแห่งนี้นะคะ ตรงนี้มีพระพุทธรูปองค์เก่าแก่เลยนะคะ ของวัดหนองละคร สบายสบายตายแจ่มมด ขึ้นมาข้างบนในโบสถ์วิหารหลังนี้นะคะ เป็นโบสถ์วัดเก่าแก่ แจ่มมดจะขออ่าน ประวัติ วัดหนองละครให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รู้ได้รับทราบกันนะคะ ว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะคะ ประวัติวัดหนองละครอยู่ตำบลเวียงเหนืออำเภอเมือง ลำปางนะคะ หนองลัวกรหรือหนองละกรแต่เดิมคือหนองน้ำใหญ่เป็นที่ตั้งของ ชุมชนชาวลัวตามตำนานพระเจ้าเลียบโลก เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงเสด็จโปรดเวไนยสัตว์ครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงยังหนองน้ำใหญ่ ชาวลัวซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อาศัยอยู่แถบบริเวณนั้น ทราบข่าวจึงเกิดศรัทธา ได้มีลัวะผู้หนึ่งชื่อว่าอ้ายกร นำน้ำผึ้งใส่กระบอกไม้ไผ่ หรือไม้ปางไปถวายพระพุทธเจ้า กิริยาที่ชาวลัวะนำน้ำผึ้งไปนั้น ชาวลัวะได้คอนกระบอกน้ำผึ้งไปเพราะเหตุนั้นจึงทำให้หนองน้ำใหญ่ ได้ชื่อ ว่าหนองลัวกร และไม้ที่ใช้ คอนกระบอกน้ำผึ้งคือไม้ขจาว พระพุทธเจ้าทรงได้นำไปปักที่วัดพระธาตุลำปางหลวงเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2113 ชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างวัดขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงลัวอ้ายกรที่ได้นำน้ำผึ้งมาถวายพระพุทธเจ้าณสถานที่แห่งนี้จึงได้ขนานนามว่าวัดหนองลัวกร ต่อมาเพี้ยนเป็นหนองละกรหรือหนองละคร ภายหลังเป็นวัดร้างประมาณปีพ.ศ. 2445 ครูบาเจ้าอุบลสุมในหรือครูบาแก่น เจ้าอาวาสวัดประตูป่อง ได้มาปฏิบัติกรรมฐานณวัดร้างแห่งนี้ประมาณพ.ศ. 2480 ได้มีคหบดีชาวลำปาง ได้นิมนต์ครูบาเจ้าอุบลสุมโน บูรณวัดขึ้นใหม่ โดยมีครูบาเจ้าปินตาวัดศรีบุญยง ครูบาเจ้า ธรรมชัยวัดปงสนุก ครูบาเจ้าจันตาวัดพิชัย ครูบาจันติ๊บวัดปงสนุกเหนือ ครูบาชัยลังกา วัดท่าคราวน้อย และศรัทธาวัดประตูป่อง ท่ามะโอปงสนุก ศรีบุญยง ประตูเวียง ได้ร่วมกันสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุ มีกุฏิวิหาร เป็นต้น พ.ศ. 2482 มีการบูรณะพระธาตุขึ้น โดยมีพ่อเลี้ยงหม่องโพมิน แม่เท่าสา พ่อเลี้ยงสโต และแม่เลี้ยงบุญมี แม่เลี้ยงบุญมีวงพรหมิน โดยว่าจ้างให้นายหม่องคิน เป็นช่างกำกับดูแลในการก่อสร้างพ.ศ. 2484 ได้มีการอาราธนา หลวงพ่อพระประธานพระสิงห์สามศิลปะเชียงแสน มาจากค่ายสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งทหารได้นำมาจากเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว เมื่อครั้งสงครามอินโดจีนค่ะ ที่รูปอยู่ตรงกลางข้างบนนั้นเลยนะคะ พระเชียงแสนนะคะ ที่ ซึ่งทหารได้นำมาจากเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว เมื่อครั้งสงครามอินโดจีนนะคะ วัดหนองละคร ตั้งอยู่เลขที่ 9 ซอยหนองละคร ถนนพระเจ้าทันใจ ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางได้สังกัด คณะสงฆ์มหานิกายมี ที่ดินของวัดเนื้อที่ 8 ไร่ อาคารเสนาสนะประกอบด้วยอุโบสถศาลาการเปรียญ หอสวดมนต์ วิหารและกุฏิ ได้รับพระราชทานวิสุง คามสีมา เมื่อวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2530 นะคะ ข้อมูลภายในประวัติของวัดหนองละคร แจ๋มดได้รับข้อมูลจากพระอธิการฉิมพลีฉิมวโล เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองละครปัจจุบันนี้นะคะ ได้ให้ข้อมูลแก่ แจ๋มดนะคะ ที่ จะบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดได้รับได้รู้ได้รับทราบกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ได้รับข้อมูลจากพระอธิการฉิมพีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้กล่าวประวัติให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้รับทราบกันทุกคนแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มาดูประวัติของวัดหนองละคร แล้วก็ บริเวณโดยรอบของวัดนี้นะคะ ว่าที่จริงแท้ที่จริงแล้วความเป็นมาของวัดหนองละครเป็นเช่นไรนะคะ สบายสบายใจแจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามา รับชม และให้กำลังใจแก่สบายสบายใจแจ๋มดด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนเลยนะคะ สบายสบายใจแจ๋มดขอขอบคุณ ทุกคนมากๆเลยค่ะ แล้วก็สบายสบายใจแจ๋มดขอสวัสดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ